ท้องกี่เดือนแล้วลูก ว่ามันน่ารักจังวะ
อ้อนให้เกา
เออ
อุ้ย
เฮ้ย
มันโผล่มาตรงนี้
กับข้าวครับกับข้าวแต๊ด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  สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้แล้วก็เป็นวันที่2นะครับหลังจากที่เมื่อวานนะครับผมเรากลับมานะฮะแล้วเราก็ไปเจออาหลงอาหลงคือใครอาหลงคือหมาที่หลงทางมานะครับเป็นพันธุ์ไซบีเรียนนะครับผมก็ย้อนกลับไปดูแล้วกันใครที่ตามไม่ทันนะครับผมนะแล้วก็มีคนถามพี่อู๋มาเยอะมากว่ามันหมามีเจ้าของหรือเปล่าคือเราเจอกันมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับเพื่อนๆนะตั้งแต่ตัวขนมันฟูๆสวยๆอ้วนๆนะครับจนตอนนี้เนี่ยมันผอมแล้วก็เป็นสังกะตังนะครับผมนะคือไม่มีเจ้าของแน่ๆแล้วก็ถามคนแถวนี้แล้วด้วยนะครับผมจริงๆพี่อู๋เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงนะครับถ้าเกิดผมรักษาเสร็จแล้วอ่ะแล้วไม่มีใครรับไปเลี้ยงผมก็จะเลี้ยงเองแต่ถ้าเกิดมีคนรับไปเลี้ยงอุปการะเนี่ยผมก็จะมอบให้เพราะว่าเอาจริงๆนะหมาพี่อู๋ก็จะ10 ตัวได้นะคือมันก็เยอะนะครับผมก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะมารับเลี้ยงเยอะมากมายอะไรนะครับผมแต่ว่าเห็นแล้วมันสงสารนะครับเพื่อนๆฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลคัรับไม่กินข้าวด้วยหรือกินไปแล้วพี่เมย์ดูดิ
หลงคร บ
นิดเดียว
ไม่ชอบเปล่า
โอเค ไม่รู้ว่าเขาป่วยหรืออะไรหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะเป็นยังไงบ้างลูกอาการไหนบอกหมอสิเอาท้องกี่เดือนแล้วลูก ว่ามันน่ารักจังวะ
อ้อนให้เกา
เออ
โอ้ย
อ้อนด้วยอ่ะดูดิ
ไม่รู้ว่าเขายังเครียดอยู่นะคือเมื่อวานให้ข้าวก็ยังไม่กินเลยขนาดผอมแต่วันนี้กินไปนิดนึงแล้วกินขนมไปแต่ขนมยังหมดแท่งเลยโอ้ลูก ฮัลโหลลูก น่ารัก เนี่ยมันไซบีเรียนแท้เลยนะครับเพื่อนๆไม่ใช่แบบผสมไทยเลยนะถ้าผมไม่รับมาหน้าร้อนนี้ตายแน่นอนเป็น
อืม
heat stroke แน่นอนนะครับแค่นี้ก็แบบว่าไม่ไหวจะร้อนแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องไปอยู่กังฟูถ้าเกิดหายดีแล้วต้องไปอยู่ห้องแอร์พาไปหาหมอนะเพื่อนๆนะให้หมอแบบว่าชันสูตรดูว่าเกิดจากเหตุอะไรนะครับทำไมแบบมาอยู่ข้างถนนได้นะครับเพื่อนๆนะเขาใช้ว่าชันสูตรหรือเปล่าวินิจฉัย
เออ พลิกศพ เออไม่ได้
ชันสูตรอะไรพี่คนไม่ห้ามเลยอะบ้าบอพี่เบย์ก็ไม่รู้เลยเลยคน
โอ้
นึกว่าจะเล่นมุก
ที่ไหนวะ เอาเล่นมุกอะไรโง่จริง เอาลูกไปต้องลุกขึ้นมาเองนะลูกต้องอุ้มไปอย่างนี้เหรอโอ้อันนี้สองมาปุ๊บเดินไม่ได้แล้วอ่ะทุกคนขาหมดแรงครับทุกคนอาการ
ไม่ลุกด้วย
เออ
หนักฮะ
ไปเร็วไป
เอาเร็วๆเอาขนมเนี่ยขนมมาล่อเนี่ยขนมมาเร็ว
อ้าว
กินขนม
น่ารักอ่ะ
นัดคุณหมอไว้แล้วแหละนะครับผมนะว่าจะเข้าไปนะฮะเชิญพะยะค่ะ อ่ะขึ้นรถไป โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
มันโผล่มาตรงนี้
มาทำไม
มาลูกไป คือตัวเขายังเหม็นอับขนาดอาบน้ำแล้วก็ยังอับอยู่นะทุกคนนะต้องใช้เวลานะครับผมเดี๋ยวต้องไปเข้าซักอบรีดสักหน่อยสักทีหนึ่ง คือก็เหม็นเหม็นได้อยู่เป็นไงพี่ก๊อตกินเป็นไง
ไม่ ไม่ได้กินเป็นหวัด
จริงปะเนี่ยอ๋อน้องทำอะไรน้องดูตื่นเต้นนะครับ
ใช่
น้องไม่เคยขึ้นรถนะผมว่าเมื่อวานครั้งแรกนะตอนออกมาโอเคเดี๋ยวเราไปที่โรงพยาบาลกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสุขภาพของน้องนะครับผมจะดีหรือว่าไม่ดียังไงนะครับผมไป let's go กันเลยครับผมเพื่อนๆ
Let's go
let's go เอาน้องตกใจเปล่า
ไม่ตกใจหรอก
เราหางปัดหน้าพี่ก๊อตอยู่นะ
อืม
สวัสดีครับผมชื่ออาหลงผมไม่แน่ใจว่าผมสูญเสียความทรงจำหรือเปล่าที่รู้ๆนะครับผมอยากเสียตัว มีใครอยากเสียตัวเป็นเพื่อนผมไหมครับผมไปแล้ว ถึงแล้วนะลูกแม่ บ้านผมไม่เคยสอนให้กระโดดลงจากรถถ้าเกิดไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
นี่
ผมต้องลงไปเลยไหมครับที่นี่มันคุ้นๆเหมือนตอนเด็กๆผมเคยมาโดนฉีดยาฉีดวัคซีนนะครับลงมาสิลูก เดี๋ยวให้พี่เมย์เข้าไปติดต่อแป๊บนึงนะครับตัวมันเหม็นนะเกรงใจคนอื่นอ่ะ แล้ววันนี้แบบโรงพยาบาลลูกค้าเยอะด้วยนะฮะ
<laughs> ใช่
อุ้ยปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากเพื่อนๆ
โอ้ ดูตัวนี้ดิ
เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับก็พาเดินดูนะฮะอยู่ที่นี่มีปลากัดด้วยนะครับเป็นคลินิกที่แบบโอ้โห มีปลากงปลากัดด้วยนะครับผมนี่แล้วก็มีนกกระตั้วด้วยพี่ด้านขวา
สีสวยจัง
กระตั้วกับเลิฟเบิร์ด
เต้นได้ไหม
โอ้ไม่รู้อ่ะพี่อาจจะกัด
โยก
โอเคตรงนี้อาจจะเป็นสวนให้กับน้องหมามาแวะฉี่นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมเราจะปล่อยอาหลงเดินเล่นตรงนี้ก่อนแล้วกันถ้าเกิดมันปล่อยแล้วมันโดดลงบ่อปลาคาร์ฟนี่เหี้ยเลยนะ
อืม <laughs>
งานเข้าเลยนะ
อยากกินปลาครับ
อ่างหยาบดิโอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนหาหมอกันดีกว่าเพื่อนๆไปมาครับเพื่อนๆเอาเดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักกันนะครับผมนะหลงหนักเท่าไหร่หลงรอก่อนลูกรอ21 กิโลนะฮะเพื่อนๆนะน้ำหนักน้อยกว่ากังฟู3 เท่านิดๆนะครับกังฟูเกือบ70 โลนะฮะเข้าไปห้องไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวคุณหมอเรียกนะคะ
อ๋อเดี๋ยวคุณหมอเรียกโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมเข้าไปหาคุณหมอนะครับผมแล้วก็เอาน้องอาหลงนะครับผมไปรักษาแล้วเดี๋ยวผมจะออกมาบอกนะครับว่าอาการนะครับเป็นยังไงนะฮะเพื่อนๆนะอาหลงกำลังจะหาหมอแล้วเดี๋ยวไปหาหมอก่อนไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหลงมีกี่โรคอะไร
อันนี้จะเป็นตัว test ลำไส้อักเสบ ตัวฝั่งนี้คือฝั่งควบคุม แต่ฝั่งนี้คือฝั่งที่ใช้ทดสอบ ก็คือไม่มีขึ้นก็แปลว่าไม่เป็นเนาะ
ครับ
นะคะ ทีนี้อันนี้ก็เป็นพยาธิเม็ดเลือดนะคะ เหมือน เลยตัว C ก็คือเป็นควบคุมเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นพยาธิเม็ดเลือดแต่ละตัวไม่มีขึ้นก็แปลว่าไม่มีเป็นนะคะ
โอ้
ก็คือไม่เป็นทั้งคู่เลย
แล้วเลือดที่เจาะล่ะครับ
อันนี้หมอจะส่งแลบนอก มันก็จะออก2 ทุ่มนั่นแหละอันนั้นจะดูเป็นค่าตับค่าไตแล้วก็เม็ดเลือดขาว
อ๋อนั้น
นะคะทีนี้ตรวจเอือหมอไม่เจออะไรแต่ว่ามันจะถ่ายพยาธิให้เลยนะคะ
ครับอันนี้ยาถ่ายพยาธิเหรอครับ
ใช่ค่ะยาถ่ายพยาธิตัวใหญ่ก็เลยต้องกิน2 เม็ดนะ
ว่ามันกัดหมอเนี่ย ระวังมันสวบหมอเด้
กลัวเลย
ผมก็ไม่รู้นำมาได้มันนิสัยยังไง
โอ้โห
มากินยาลูกกินยากินยาเรากินยาเม็ดเลือด
เหมือนกังฟูเลย
กินเลยเก่งมาก
เก่งจังเลย
เก่งมาก
อ๋อยัง
นิดนึงนิดนึง
นิดเดียวนิดเดียวโอ้ไม่ชอบไม่ชอบกลืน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 ลงไป เก่งมากโอเคโอเคภาพตัดมาที่ผมดีกว่านะครับท่านผู้ชม
ไว้
เฮ้ย
โคตรออกมา
นี่นะครับ
เดี๋ยวเราจะให้น้ำเกลือนะครับเพื่อนๆนะน้องมีภาวะแห้งน้ำนะครับผมนะแล้วก็แบบเดี๋ยวร่างกายไม่แข็งแรงก็ให้น้ำเกลือด้วยดูตอนให้น้ำเกลือดีกว่านะครับเพื่อนๆพี่เมย์กอดอาหลงไว้หน่อยได้ไหม
ได้
อาหลงรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยตอนนี้ผมกำลังจะโดนอะไรนะพี่เมย์อาหลงจะโดนน้ำเกลือน้ำเกลือคืออะไร
น้ำเกลือคือขนม
น้ำเกลือคือขนม
อย่าดิ้นนะอย่าดิ้นนะ
อาหลงไม่ชอบกินขนมปล่อยอาหลงก่อนได้ไหม
แป๊บเดียวลูก
โอ้หนักเลยหนักเลยนี่แบบนี้นี่นี่ very good very good very good โอเคตรงนี้ได้อย่างนี้ได้ไหมครับ
โอ้
โอ้นิดนึงนิดนึงลูกนิดนึง
นิดเดียวลูก
ค่อยค่อย
ขนมคนเก่ง
ข้าวแล้วเก่งมาก
น้องทานน้ำไหมคะ
ทานนะครับ
ทานค่ะ
มีแค่ข้าวที่ไม่กินเนาะ
กินนิดเดียวเองครับกินนิดเดียวแล้วกินขนม
อืม
ขนมแล้วกิน
เป็นอาหารเม็ดใช่ไหมที่ไม่ทาน
อาหารไม่ผสมอาหารเปียกครับทานนิดเดียวแล้วก็ผมให้อาหารบาร์ก็ไม่กินเนื้อสำหรับน้องหมาที่มันในกระป๋องก็ไม่กินชิ้นๆก็ไม่กินให้ทุกแบบเลย
อืม
ไม่กินเลยแต่กินขนมนี่กินเก่งเลยให้ขนมนี่งับงับงับเลยอ๋อนิดนึงนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวเราจะให้น้ำเกลือครึ่งหนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราออกไปสรุปให้ฟังนะครับว่าอาการเป็นยังไงนะไปเดี๋ยวให้น้ำเกลือแป๊บหนึ่งนะโอ้ยไหลเร็วมากเลยนะเนี่ยดูดิโอ้จวดมากเลย โอเคตอนนี้อาหลงนะครับไวรัสตับไต A B C D F G H I J ก็ไม่เป็นอะไรสักอย่างนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ถ้าเกิดผลเลือดคืนนี้นะครับผมออกมานะฮะแล้วไม่มีอะไรเป็นโรคแทรกซ้อนอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับก็คือแข็งแรง 100% ขาดแค่สารอาหารนะครับก็ที่เขายังไม่ค่อยกินเพราะว่าอย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้วคือเขากังวลอยู่เพิ่งย้ายที่แปลกที่นะครับผมก็เราก็ไปรับมาจากข้างถนนนะฮะ story เขาคือผมเล่าแบบละเอียดก่อนจบคลิปนี้แล้วกันเจอน้องมาเป็นอาทิตย์แล้วแถวๆสตูนะครับตอนแรกๆเนี่ยก็คิดว่าหมามีเจ้าของไม่ได้เอามาอยู่แล้วนะครับไม่ได้คิดจะเอามานะฮะ2-3 วันต่อมานะครับเห็นบ่อยๆนะครับอยู่ริมถนนนอนริมถนนบ้างก็เอ้าทำไมเจ้าของมันปล่อยอย่างนี้ดีจังแต่มันก็คงกลับบ้านเองนะครับวันที่4ที่5เนี่ยครับที่เจอนะครับเริ่มผอมเริ่มไปเข้าแก๊งกับ หมาจรจัดข้างถนนเดินเป็นแก๊งเดียวกันเลยเป็นเด็กแก๊งโยโย่เลยคือเข้าแก๊งเลยคือเป็นเพื่อนกันเลยนะคือการเป็นเพื่อนกันได้นี่มันต้องจับระดับหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็พอผ่าน1อาทิตย์หน้าวันที่7นะครับผมที่เราเจอเนาะกลับมาจากที่ไปถ่ายกับข้าวเจ้านะครับหมากวนตีนนะฮะกลับมาเสร็จปั๊บนอนอยู่นะฮะเพื่อนๆนะอยู่ริมถนนเปียกๆสภาพที่เห็นก็คือ สังขตังเต็มตัวเลย แล้วก็หนามเต็มตัวเลย แล้วก็ผอมมาก ถ้าเกิดใครยังไม่เห็นมานี่ฮะ มาดูที่หางยังมีเต็มเลยครับเขาไม่ให้ยุ่งกับหางผมก็เลยเดี๋ยวว่าจะไปส่งอาบน้ำหางนี่เห็นไหมเห็นหนามไหม
เออเต็มเลย
แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้น้องเจ็บผมก็เลยยังไม่เอาออกเนาะเดี๋ยวไปที่ร้านทีเดียวเลย สรุปก็คือไม่มีเจ้าของ 100%แล้วเราก็เดินถามคนแถวสตูเราใครเป็นเจ้าของถามหลายคนมากเขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามันหลงมาแต่น้องเชื่องกับคนมากนะอยู่กับผมแป๊บเดียวก็รักแล้วเชื่อดิแล้วก็จะรักษาจนกว่าจะหายดีนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวผมต้องจับแยกกับลูกๆเราด้วย2 อาทิตย์จะไม่ได้เจอแก๊งหมีนะครับประมาณ2 อาทิตย์แล้วเดี๋ยวจะเอาไปเจอกันอีกทีนึงนะฮะส่วนอนาคตถ้าเกิดเขาหายดีแล้วนะครับผมนะผมก็คิดว่าผมอาจจะหาบ้านให้น้องเขาใครที่แบบสนใจอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะประกาศอีกทีนึงหลังที่น้องแข็งแรงแล้วนะครับผมนะโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะพาน้องกลับไปพักผ่อนก่อนวันนี้ยังไม่อาบน้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปอาบน้ำนะครับผมนะแล้วก็ตัดสังกะตังออกอะไรแบบนี้ให้สะอาดนะครับผมแล้วก็กักตัวนะครับเหมือนเป็นโควิดเลย
เออ
กักตัว2 อาทิตย์นะครับผมเผื่อน้องมีเชื้ออะไรไปติดกับน้องหมาเราก็จะอันตรายนะครับเอาไปรวมกันเลยไม่ได้นะฮะแยกที่อยู่นะครับผมเราก็ต้องอาบน้ำทำความสะอาดแอลกอฮอล์ให้หมดโอเคมาลูกมา เราครับ
กลับบ้านเรากัน
โอเคครับผมวันนี้ก็เราก็จะไปแล้วนะจ๊ะน้องๆครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมนะขอบคุณแทนน้องด้วยนะฮะค่าใช้จ่ายวันนี้ก็180,000นะครับเพื่อนๆ เท่าไหร่พี่เมย์
1,990
อุ้ยถูก
ใช่
1,990 ยังโอเคครับผมนึกว่าจะโดนไป 7,000 วันนี้ไม่เป็นไร 1,990 บาทนะครับผมชิวๆเลยลูกอีก 5,000 เดี๋ยวป๊าไปซื้อขนมให้เลย นะอันนั้นเอง ไปฝากติดตามแฟนเพจอู๋จุนHI-END แล้วก็ YouTube อู๋จุน X2 ช่องเกมด้วยแล้วบ๊ายบาย ไปลูกไป สำหรับน้องๆคนไหนที่ดูช่อง HI-END ทางมือถืออย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ